สวัสดีครับวันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่ง สอง สาม นะครับเราก็ นำมารวมกันนะครับสำหรับ ร้านของแม่น้องมิ้งนะครับที่อยู่ในสวนครับสวนนี้ก็อยู่ในตัว จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในสวนครับก็อยู่ ข้างในนะครับเข้ามาก็ ติดกับทุ่งนานะครับที่ของแม่น้องมิ้งก็มีเยอะ ยาวไปถึงนู่นเลยครับที่เป็นเสานะครับ บรรยากาศดีมากนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันนะครับ เราก็นำมารวมคลิปนะครับ อี พี หนึ่ง สอง สาม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มันเยอะนะครับบางทีเราถ่ายไปความยาวมันเยอะไปนะครับโทรศัพท์ บางที ก็นำมารวมให้เพื่อนๆ ได้รับชมแบบสั้นๆนะครับคัดมานะครับบางทีต้นไหนก็อาจจะขายไปแล้วบางทีต้นไหนก็ ยังอยู่นะครับ บอกเลยนะครับ ราคาส่งฟรีนะครับถูกกว่าในร้านไดโนเสาร์ที่แม่น้องมิงขายครับราคาในสวนจะถูกกว่าในร้านไดโนเสาร์ครับขอบอกไว้ก่อนนะครับที่เรามาดูนะครับต้นแรกเนี่ยครับก็ มาดูที่ต้นกุมารแดงครับต้นนี้ไซส์ประมาณนี้นะครับก็อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทครับส่งฟรีนะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับไซส์ประมาณนี้นะครับ ส่วนกุมารดำต้นนี้ก็อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเหมือนกันนะครับคลิปนี้จะเป็นส่งฟรีหมดทุกต้นนะครับราคาในสวนนะครับ ไม่ต้อง มาซื้อเองนะครับจะเป็นส่งฟรีนะครับ โค้ดด้วยก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ ส่วนมากก็คลิปนี้จะพามาดูนะครับ แบบสวนที่พี่แกจัดไว้นะครับจะมีความสวยงามนะครับ นี่นะครับอยากให้ชม บรรยากาศนะครับก็เลยนำมาตัดต่อเป็นคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเจ้ามอนสเตล่าตัวนี้ก็สองร้อยสิบบาทครับต้นก็สูงใหญ่นะครับ นี่นะครับมีความสวยงามมากครับ สองร้อยสิบบาทครับ ส่งฟรีทุกต้นนะครับราคาในสวนครับถูกกว่า ในร้าน ไดโนเสาร์ครับที่พี่แกเอาไปขายครับแต่เป็นร้านเดียวกันนะเพื่อนๆนี่นะครับ สับปะรดสีนะครับแล้วก็ ไม้มงคลนะครับก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับ โซน ส่วนห้องพี่แกก็จะมีประมาณ ห้องแคนตัสแล้วก็ ห้องนี้จะเป็นห้องกลางนะครับ ห้องข้างๆก็จะเป็นพวกไม้แบบ เหมือนไม้ใบเล็กๆขึ้นมานะครับที่เป็นช่องนะครับนี่นะครับส่วนห้องกลางนี้จะเป็นแนวแบบไม้มงคลต้นไม้ใหญ่ๆจะอยู่ภายในห้องนี้นะครับนี่ครับ ชอบไอโซนตรงนี้นะครับที่เป็นสีดำนะครับ นี่ครับ กุมารดำนะครับมีความสวยงามครับเวลาเรามองไปอย่างงี้ครับ ต้นไม้ครับกองไว้รวมกันเยอะๆนะครับ ฟิโลตัวนี้ก็ยังไม่ขายนะครับ ตัวนี้ถามพี่แกไปแล้วถ้าใครอยากได้ก็พิมพ์ไปว่าฟิโลนะครับแต่ตอนนั้นก็ น่าจะยังไม่ขายนะครับ เรามาดูกวักพระพรหมนะครับ ข้างหน้าเรานะครับเดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนนะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นอากาเว่นะครับ อากาเว่นะครับ ต้นนี้ก็ยัง ไม่ขายนะครับ พี่แกเพิ่งได้มานิดเดียวนะครับ ชื่อแปลกมากนะครับ ต้นอากาเว่นะครับ สวยงามนะครับแต่ต้นนี้ก็ ยังไม่ขายเหมือนกันรอจำนวนเหมือนกันนะครับเราก็ดูวันนี้ก็รวบรวมคลิป หนึ่ง สอง สามมาดูความสวยงามนะครับ ดูต้นไม้สวยงามนะครับเพราะคลิปสามคลิปนั้นก็มีคนดูเยอะอยู่เหมือนกันครับเราก็ตัดมารวมกันนะครับนี่ครับกวักพระพรหมของเราครับ สองร้อยบาทครับไซส์นี้นะครับ ส่วนสับปะรดสีก็ สามต้นเล็กนะครับสามต้นร้อยประมาณนี้นะครับสามต้นร้อยนะครับ มันจะมีแบบต้นใหญ่ก็มีครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับนี่สับปะรดสี เยอะมากครับเป็นแถวยาวมากเลยครับ ว่าในร้านพี่แกเยอะแล้วก็มาเจอในสวนพี่แก เยอะกว่าในร้านนี้ครับส่วนมากก็ยังไม่มีใครเข้ามาถ่ายครับ YouTube นะครับเราน่าจะเป็นเจ้าแรกที่เข้ามาถ่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไซส์ประมาณสองกระถางหนึ่งร้อยครับจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับ สองกระถางหนึ่งร้อยบาทครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องมา เลือกซื้อในร้านครับรอรับที่บ้านได้เลยครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับ ร้านต้นไม้ทุกต้น ทุกร้านเลยนะครับเพื่อนๆที่เราไปถ่ายคลิปไม่มีเก็บเงินปลายทางครับ โอนมาเราก็จัดส่งไปให้นะครับ นี่นะครับสับปะรดสีพี่แกเยอะมากครับ ต้นไม้แกสวยมากครับ นี่นะครับ ข้างๆแกก็ปลูก นกน้อยเอาลงดินนะครับปลูกนกน้อยนะครับ แล้วก็ก้ามกุ้งขนนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้นะครับ ก้ามกุ้งขนนะครับ ว่าพี่แกขายอยู่ประมาณกี่บาท นี่ครับไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับ ก้าม กุ้งขนนะครับนี่นะครับไซส์ประมาณนี้ส่วนมากพี่แกจะคัดต้นไม้ไว้ให้นะครับ จะเลือกไว้ให้ ไซส์นะครับ ที่แกจะนำไปขายครับ นี่ครับแกก็จัดเรียงเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมากนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สวยครับตัวนี้ก็น่าจะเอาลงดิน ไปเกือบหมดนะครับนี่ครับยาวเลยครับ มีความสวยงามครับซันโตโซมาครับ ส่วนปลากระเบนนะครับปลากระเบนที่ใครที่กำลังตามหานะครับ ยังไม่มีนะครับต้นใหญ่ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับลำต้นแข็งแรงครับ นี่ครับสูงมากครับปลากระเบนนะครับ ปลากระเบนก็มีจำนวนเยอะอยู่ครับส่วนมากต้นไม้ของพี่แกก็จะมี จำนวนเยอะมากนะครับ นี่ครับ ม้าลายครับใครที่ ยังไม่มีนะครับ นี่ครับ เจ้ามาลายก็มีความสวยงามนะครับ นี่นะครับ ราคาเดียวกันกับในคลิปที่เราปล่อยลงไปครับพิมพ์ลงไปว่า ซื้อต้นไม้ราคาในสวนครับ บางที เราถ่ายไปผ่านๆนะครับ ก็พิมพ์ไปบอกราคาพี่เขาครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็เพิ่มจากเบอร์โทรศัพท์ไปเลยนะครับถามพี่แกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ บางทีเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับโซนนี้สวยงามมากครับ โซนไม้มงคลของพี่เขาครับ นี่ครับบรรยากาศข้างนอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองครับนี่ อี พี ที่สองเรานำมาต่อกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูไอ้ต้นไม้ที่พี่แกปลูกไว้ลงดินครับ ยางอินเดียนะครับต้นนี้นะครับนี่ไอ้ต้นแรกยางอินเดียดำแต่เรามาสะดุดไอ้ต้นนี้ครับ ยางอินเดียเหลืองนะครับพี่แกบอกมานะครับ เหมือนใบโพเลยครับเพื่อนๆนี่ครับแกปลูกลงดินนะครับ เจอแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่ครับ ต้นสูงงาม สูงใหญ่มากนะครับนี่ครับกิ่งก็ แตกออกไปเยอะนะครับนี่นะครับ นี่นะครับส่วนต้นนี้ก็จะเป็น ยางอินเดียชมพูครับ ส่วนมากพี่แกก็จะเอามาปลูกไว้ข้างนอกครับ นี่ต้นสูงใหญ่มากเลยครับคลิปนี้ก็จะรวมเป็น อี พี หนึ่ง สอง สามครับแล้วก็พามาชม ต้นไม้บรรยากาศสวยๆนะครับนี่นะครับเป็นโรงที่สองครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นทรีคิงนะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับทรีคิงนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับก็ โทรไปนะครับมีจำนวนเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกยางอินเดีย ชมพูครับ สองร้อยบาทนะครับยางอินเดียชมพูครับ มีจำนวนเยอะนะครับมีราคาส่งให้กับ ร้านต้นไม้ที่จะนำไป ขายต่อนะครับ ราคาส่งมีนะครับ ต้นแม่เขาก็จะอยู่ ไม่ใช่ต้นแม่ครับต้นที่พี่แกเอาไปปลูกก็อยู่ข้างนอกที่เราพาไปชมเมื่อกี้นะครับ นี่ครับสำหรับยางอินเดียชมพูนะครับสองร้อยบาทนะครับ ส่งฟรีครับส่วนจันทองครับ นี่ต้นประมาณนี้นะครับ ต้นแข็งแรงมากครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใหญ่กว่าในร้านที่พี่แกเอาไปขายครับ ไซส์นั้นก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ต้นนี้เพิ่มอีกสามสิบครับ ต้นใหญ่มากครับสวยงามมากครับ จันทองนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับใครที่กำลัง หาจันดำนะครับนี่นะครับ ไซส์ประมาณนี้ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับเสน่ห์จันดำครับ ชุดนี้กระถางสีขาวครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเสน่ห์จันดำนะครับ ตัวนี้แอดก็ซื้อไปฝาก เอฟ ซี ที่ฝากมานะครับ กำลังจะส่งไปนะครับส่งไปแล้วละครับ ส่วนใบนี้ก็จะเป็น พี่ก็เรียกว่าก้านน้ำตาลนะครับนี่นะครับ ก้านน้ำตาลนะครับ เขาเป็นสีน้ำตาลก้านนะครับ ก้านน้ำตาลต้นนี้ก็อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบบาทครับส่งฟรีครับเป็นฟีโลก้านน้ำตาลครับ มีจำนวนเยอะครับเป็นแถวยาวครับสำหรับกระถางสีขาวครับฟิโลก้านน้ำตาลนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเพิ่งเคยเห็นนะครับต้นนี้ครับ ร้านอื่นก็น่าจะยังไม่มีครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับฟิโลก้าน้ำตาลครับ เป็นต้นไม้มาใหม่นี่ครับ ตัวนี้ที่เด็ดมากครับสำหรับ กล้วยแคระของเรานะครับ นี่นะครับมีความสวยงามมากครับเพิ่งเคยเจอนะครับ
มันก็สุกสีเหลืองนะครับ
นึกเห็นแต่ต้นกล้วยใหญ่ๆครับต้นนี้ก็อยู่ประมาณ
ความ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับไม่แพงครับ ต้นฟอร์มสวยงามมากมีลูกเหมือนกันนะครับพี่แกบอกนะครับกล้วยแคระนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทครับ รอรับที่บ้านได้เลยนะครับส่งฟรีนะครับราคานี้ก็ ไม่น่าจะมีอีกแล้วนะครับนี่ครับนกน้อยนำโชคนะครับ นี่ครับ มีจำนวนเยอะเหมือนกันไซส์ประมาณนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ครับเป็นกอกอสวยๆเลยครับสำหรับ นกน้อยนำโชคนะครับนี่ครับ มีความสวยงามครับเวลาเขาออกดอกเป็นลูกนกนะครับ นี่ครับเรามาดูต้นนี้นะครับหัวใจหน้าวัวนะครับ หัวใจหน้าวัวนะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับ หัวใจหน้าวัวนะครับใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ที่เด็ดของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ พลูปีกนกด่างนะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีครับ มีหลายใบเหมือนกันนะครับสำหรับ พลูปีกนกด่างครับสี่ร้อยสิบบาทครับกระถางสวยๆสีขาวนะครับ มีจำนวน นับได้ก็น่าจะเยอะอยู่ครับนี่ครับต้นนี้ครับแนะนำเลยครับแคปหน้าจอครับ บาง คลิปที่เราปล่อยไปแล้วบางทีต้นไหนหมดก็คือหมดไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็นำมารวมกันนะครับ อี พี หนึ่ง สอง สามครับ อยากให้กระชับขึ้นมานะครับ นี่ครับเพราะสวนพี่แกใหญ่มากนะครับ พลูปีกนกด่างนะครับสี่ร้อยสิบส่วนเจ้าตัวนี้พลูระเบิดด่างนะครับตัวนี้พีเคก็ นำไปขายแค่ต้นเดียวครับในร้านไดโนเสาร์นี่ครับแต่อยู่ข้างในนี้เยอะมากครับ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับขรุขระขรุขระนะครับพลูระเบิดด่างนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ มีจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี่ครับ มีความสวยงามนะครับ ใบนี้ใหญ่กว่าเขาครับ นี่ครับใบที่เขากำเนิดเกิดมานะครับ นี่ครับพี่แกก็ช้ำแข็งแรงมากนะครับ ส่วนพี่แกใหญ่กว่าที่ร้านแกอีกนะครับ เราเพิ่งเคยมาเจอนะครับ นี่ครับสวยงามครับโซนนี้ครับ เจ้าพลูปีกนกด่างกับพลูระเบิดด่างอยู่ใกล้กันครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นพลูฉลุด่างนะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ขอย้ำก่อนนะครับ คลิปนี้ถ้า หมดแล้วก็หมดไปตั้งแต่คลิปแรกครับ ผมเอามารวมให้ดูเฉยครับ ส่วนตัวนี้ครับ เพื่อนๆก็บอกว่าเป็นว่านพัดวีนะครับ ไซส์มานี้อยู่ประมาณสามร้อยสิบบาท หรือเป็นเสน่ห์จันทร์เขียวอุดมนะครับ อันไหนก็ไม่รู้ครับ ผมก็ยังกำลังตามหาชื่ออยู่นะครับ ถ้าใครรู้จักก็พิมพ์มาอีกทีหนึ่งครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวนี้ครับ หายากครับ เราก็ได้นำกลับไปบ้านครับ นี่ครับ เราก็เริ่มขยับเข้ามาข้างในตัวท็อปๆนะครับ มานะครับ มาเจอโชคเก้าชั้นนะครับ โชคเก้าชั้นไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ครับ มีประมาณสองต้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหลืออยู่ให้ ในคลิปนี้หรือเปล่าครับ น่าจะหมดในคลิปแรกแล้วนะครับ ก็ลองโทรไปดูนะครับ ว่าเหลือหรือหรือไม่เหลือนะครับ มีต้นเล็กนะครับ พี่แกฝากมานะครับ ลืมถ่ายนะครับ ไซส์นี้ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ มีประมาณสองต้นนะครับ มีต้นเล็กที่พี่แก บอกไอตอนท้ายคลิปนะครับ อยู่ในดินนะครับ ใครอยากได้ต้นเล็กก็โทรไปสอบถามพี่แกนะครับ เดี๋ยวพี่แกจะขุด จะถ่ายรูปให้ดูนะครับ ต้นเล็กโชคกระชันด่างครับ ลืมถ่ายให้ดูครับนั่นที่อยู่ในดินนะครับ ส่วนไซส์ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ต้นนี้ใหญ่มากครับ สะดุดตามากครับ เข้ามาในโรงนี้นะครับ โรงนี้น่าจะมีแต่ตัวท็อปๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น อี พี ที่สองหรือสามไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจน่าจะอยู่ใน อี พี ที่สามครับ อี พี สุดท้ายนะครับ นี่ครับ โซนนี้จะอยู่เป็นโซนตัวท็อปๆ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้มีกระถางเดียวครับ ลองโทรไปดูนะครับ ว่ายังอยู่หรือไม่นะครับ ส่วนมากต้นไม้ที่เราถ่ายคลิปนะครับ จะหมด เฉพาะในคลิปที่เราลงเลยนะครับ จะจะหมด หนึ่งถึงสอง วันเลยนะครับ จะไม่ค่อยเหลือมาถึง สิบกว่าวันนะครับ บางทีเพื่อนๆดูเสร็จก็ แคปหน้าจอแล้วโทรไปหาพี่แกได้เลยนะครับ ช้าก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยจะได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ โชคกระชานพี่แกก็จะมีประมาณสัก ต้นสองต้นนะครับ ส่วนนี้นะครับตัวท็อปเหมือนกันนะครับ ฟิโลหูช้างด่างนะครับ ไซส์ประมาณนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับดูความ ด่างของเขานะครับฟิโลหูช้างด่างครับ ในราคา สองพันห้าร้อย บาทครับตัวนี้มีหนึ่งต้นนะครับหนึ่งกระถางนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหลือหรือเปล่าต้นเล็กก็มีนะครับ ต้นเล็กก็อยู่ประมาณนะครับ สองพัน นะครับ นี่นะครับ ต้นเล็กลงมาหน่อยนะครับ ความด่างแบบชัดๆนะครับ น่าจะมีอยู่หนึ่ง สอง สามเปล่าไม่รู้ครับที่ผมมองดูนะครับเจ้าฟิโลนะครับส่วนต้นนี้นะครับ พี่แกยังไม่ขายนะครับ เดี๋ยวให้ดู คร่าวๆไปก่อนนะครับ นี่นะครับ พี่แกรักมากครับสำหรับต้นนี้นะครับ แต่แกก็มีเยอะนะครับแต่พี่แกบอกว่ายังไม่ขายครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ มียาวไปถึงนู่นแล้วครับพี่แกสะสมมานะครับ เรามาเริ่มที่เสน่ห์จันทร์ขาวครับ มาครับ นี่เสน่ห์จันทร์ขาวตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับเริ่มหายากแล้วนะครับ รับรองนะครับ น่าจะมีแค่กลุ่มนี้กลุ่มสุดท้ายในตัวบุรีรัมย์มั้งครับที่เราไปถ่ายนะครับเอาเฉพาะที่ผมไปถ่ายนะครับ ร้านอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ พอไปถ่ายมาก็เริ่มจะมาคนละต้นสองต้นครับตัวนี้ครับสวยงามมากนะครับ เดลีด่างนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับไซส์ประมาณนี้นะครับ เพิ่งเคยเจอนะครับ มันใบเขายาวครับนี่ความด่างของเขานะครับ สวยงามจริงๆครับ ต้นนี้ใบเขาก็จะอ้วนขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราให้ดูต้นแม่ครับ สี่ร้อยสิบบาทครับมีจำนวนเยอะอยู่ครับ เจ้าเดลีด่างนะครับนี่ครับ สูตรนี้มีแต่ตัวท็อปๆนะครับอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นล็อกสุดท้ายของพี่แกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใบเขาจะใหญ่ขึ้นมานะครับ ใบจะอ้วนขึ้นมาครับเวลา เขาโตขึ้นนะครับนี่ครับ ผมว่าต้นนี้สวยงามจริงครับสี่ร้อยสิบบาทนะครับนี่ต่อหนึ่งกระถางนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมนะครับกุ้งด่างครับ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้ครับกุ้งด่างนะครับ นี่นะครับสวยงามครับ มีหลายใบเหมือนกันครับนี่ครับฟอร์มสวยงามมากครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ อันโบครับ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับอันโบนี่ครับดูลาย ชัดๆนะครับนี่ครับ ลายสวยงามมากครับสำหรับเจ้าอันโบครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ นี่ครับ สองพันสี่ร้อย บาทครับ ถ้าพูดไม่ผิดครับไม่น่าจะผิดหรอกครับเพราะผมก็จดไว้อยู่ครับถ้าผิดก็เป็นราคาของคลิปที่เราคุยกับแม่ค้านะครับนี่นะครับ คลิปนี้ก็นำมารวมให้ดูต้นไม้สวยๆครับรวมๆนะครับบางทีหนึ่ง สอง สามมันยาวไปครับเพื่อนๆอาจจะดูไม่ทันนะครับ เรามาดูเลือกดูต้นไม้สวยๆนะครับจะได้มีความสุขนะครับเวลาเราไปถ่ายต้นไม้ ให้เพื่อนๆได้รับชมครับนี่ นี่ครับโซนอโกนิมาก็มีครับอโกนิมาถูกๆก็มีครับ นี่ครับสุดท้ายนี่ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ